สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่นัดที่ สามสิบสี่ กันแล้วนะครับจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดรังแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มมาที่ตารางอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนก็แล้วกันนะครับในส่วนของทาง ลิเวอร์พูลนะครับสามสิบสามนัดเจ็ดสิบเก้าคะแนนนะครับสเปอร์อันดับที่สิบหกนะครับสามสิบสามนัดสามสิบเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านของแดงลิเวอร์พูลก่อนก็แล้วกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าช็อตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับถอดเสื้อดีใจหลังยิงประตูพาทีมชนะเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์และขยับเข้าใกล้แชมป์มากขึ้นทุกทีนะครับซึ่งในในสนามนะครับทางเพจหลักของทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังตัดต่อคลิปที่เทรนต์ดีใจโดยเฉพาะเลยนะครับไม่รู้ว่ามีนัยยะสำคัญอะไรไหมนะครับหลังเกมฟานไดก็ให้เทรนต์เนี่ยไปปรบมือขอบคุณแฟนบอลแล้วก็แฟนบอลเนี่ยก็ร้องเพลงว่าอย่าไปไหนอย่าไปไหนนะครับแหมอันนี้ก็อยากให้ต่อสัญญาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับเหลืออีก สามสี่ นัดนะครับฟานไดก็ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับโมซาร่าก็ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคนเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ยังมีประเด็นอยู่เล็กน้อยว่าเขากำลังตัดสินใจอยู่ไหมหรือว่าจะปล่อยไปดีหรือว่าถ้าเทรนต์นะครับไม่ต่อสัญญาแล้วเนี่ยช่วงสี่ห้านัดที่เหลือเนี่ยนะครับเอาทางคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเลยดีไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆสำหรับการต่อสัญญานะครับนอกจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลมี pre-season นะครับที่ฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับทางเพจไปดูบอลก็มีการจัดทริปจัดทัวร์สองประเทศนี้ด้วยนะครับถ้ายังสนใจยังไงเนี่ยใครสนใจนะครับฝากติดตามนะครับติดตามเพจไปดูบอลหรือว่าแอดไลน์ gotostadium ไว้ก่อนได้เลยนะครับประเด็นอื่นๆนะครับในแมตช์ที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับโหลิเวอร์พูลเนี่ยเกือบจะไม่ชนะในแมตช์นี้นะครับทำให้ลูกยิงของเทรนต์นะครับอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ จัดทีมนะครับโดยใช้หน้าว่าเป็นลุยดิอาร์ตนะครับโคดี้กักโปยืนทางซ้ายแล้วก็โมซาลาห์ยืนทางขวานะครับส่วนผู้เล่นนะครับในแผงเกมรับนะครับแล้วก็แผงมิดฟิลด์เนี่ยใช้ชุดเดิมหมดเลยนะครับที่เคยลงเล่นที่ต่อกันมานะครับแต่ว่ามันยังอึดอัดนะครับโอ้โหยิงไม่ได้สักทีนะครับมีแต่ชนเสาเฉียวออกไปนะครับจังหวะเกมรุกเนี่ยก็ดูดีนะแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับจนต้องเปลี่ยนเทรนต์ลงมาเปลี่ยนดิโก้โชต้าลงมานะครับแล้วเทรนต์ก็เป็นคนยิงประตูนะครับผมอาจจะพูดถึงเทรนต์บ่อยนิดนึงนะเพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยอยากให้ต่อสัญญาไม่ใช่อะไรครับแหมนักเตะระดับนี้นะโอ้โหบอกเลยเลยว่าน่าจะทำนะครับในส่วนของสัญญาให้มันจบเร็วๆนะครับต่อเซอะนะฮะแล้วก็เทรนต์เนี่ยก็ต้องตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อเป็นตำนานด้วยนะครับหลังจบเกมแมตช์นี้นะครับในเกมชนะเลสเตอร์เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าผมคิดว่าเราทำได้เราครองเกมได้อย่างแน่นอนซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังหากไปเยือนเลสเตอร์แต่ผมคิดว่าคุณต้องยกเครดิตให้กับรุดฟานิสเตอร์ลอยด้วย เขาและลูกทีมพยายามเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้และผมเห็นช่วงเวลาดีของพวกเขา สองสาม ช่วงในวันนี้ด้วยนะไม่ใช่ทีมที่เตะบอลยาวทุกลูกพยายามเล่นพยายามสร้างสรรค์โอกาสคาดหวังได้ว่าเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดและนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผลมาที่นี่ที่เราพลาดโอกาสทองหลายครั้งเพราะปกติแล้วเราได้ดีกว่าในการยิงประตูเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับในส่วนของการพาทีมลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์นะครับอาร์เนอร์ สล็อตก็บอกว่า ผู้ลูกทีมของผมเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสิ่งเดียวที่แฟนๆต้องการคือเราคว้าแชมป์ลีกได้หลังจากคว้าแชมป์ลีกได้ครั้งเดียวในรอบ สามสิบห้า ปีโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะโควิดพวกเขามีส่วนร่วมแต่ไม่มากเท่าที่พวกเขาต้องการทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นมันควรจะพิเศษสำหรับเราเพราะฉะนั้นเราจะทำมันให้ได้อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือเปล่าอันนี้ ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ดีมากๆเขาอาจจะสามารถคว้าชัยชนะในสัปดาห์นี้ที่เจอกับทางคริสตัลพาเลซได้ทำให้เราเนี่ยต้องสร้างมันด้วยตัวเองนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับของทางลิเวอร์พูลนะตอนนี้ก็มีสองคนนะคือโจโกเมสแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันนะครับที่เหลือพร้อมลงสนามแล้วนะครับไปดูกันทางฝั่งทีมเยือนนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับสเปอร์ตอนนี้ในลีกนะแทบแบบจะทิ้งแล้วอะนะครับลงเล่นก็แพ้ซะส่วนใหญ่นะครับชนะก็ไม่ค่อยได้นะครับคืออังเก้จะมาอ้างว่าตอนนี้ทีมไม่พร้อมอะไรต่างเนี่ยคือมันอ้างไม่ได้แล้วนะครับว่าตัวผู้เล่นหลักเนี่ยกลับมาเกือบครบแล้วนะครับขาดแค่ซองฮึงมินนะครับกับราดูดากูชินสองคนเท่านั้นเองที่มีการบาดเจ็บที่เหลือมันมาพร้อมแล้วไงตัวที่เสริมเข้ามามันก็มีเยอะนะครับแต่เหมือนเขาทิ้งแล้วแหละเขาไม่ได้สนใจเพราะว่าตอนนี้นะครับไปโฟกัสในส่วนของยูโรปาลีกนะครับที่เข้ารอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปเจอกับโบโดกริมซึ่งจะเป็นงานง่ายมากกว่าทางฝั่งแมนยูนะครับที่ไปเจอกับแอตเลติกบิลเบาเพราะฉะนั้นโอกาสเข้าชิงสูงมากๆนะครับแล้วก็ถ้าได้แชมป์รายการยูโรปาลีกนะครับสเปอร์จะได้ไปเล่น ยู ซี แอล โดยอัตโนมัติในฤดูกาลถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่านะครับทางอังเก้แล้วก็ลูกทีมนะครับในสโมสรเนี่ยเขาก็คงคุยกันแล้วแหละนะครับว่าไปทุ่มเทกับถ้วยยูโรปาลีกให้มากที่สุดนะครับจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยบอกได้เลยว่าสำรองนะครับเยอะเยอะแน่นอนนะครับและเก็บตัวหลักไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเจมส์เมดิสันนะครับแบรนดอนจอห์นสันดีไม่ดีแผง back four เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะเออก็อาจจะแบบเก็บไว้นะครับไว้เล่นกับโบโดกริมนะครับเพราะมันชัวร์กว่าไงอย่างน้อยเนี่ยคุณมีโอกาสลุ้นถึงชิงอ่ะนะครับแล้วเป็นแชมป์แรกนะครับโอ้โหตั้งแต่คว้าแชมป์ลีกครับในยุค สองพันน่ะมันเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วที่สเปอร์ไม่มีถ้วยแชมป์เลยอ่ะยี่สิบ กว่าปีไหมเออนี่ผมไม่แน่ใจนะขออภัยใครเป็นแฟนสเปอร์นะครับ ฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับจะได้ไปถือว่าเป็นการแชร์ร่วมกันกันละกันนะครับนัดล่าสุดนะครับสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยเสียสองประตูนะครับไปก่อนนะแล้วก็มาตามนะครับไล่มาหนึ่งประตูในช่วงครึ่งหลังจากริชาร์ลิซอนแต่ไม่ทันแล้วนะครับจบเกมนะครับอังเก้ปอสเตโคกูกุนซือของทีมก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่ามันน่าผิดหวังมากๆเป็นเกมที่เราเนี่ยไม่ควรแพ้เลยเป็นเกมที่เราปล่อยให้หลุดมือไปฟุตบอลของเราก็ยอดเยี่ยมยกเว้นประตูที่เราเสียนี่คือปีที่เราเสียประตูน้อยๆมากๆและทำให้เราต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ในเรื่องของการเปลี่ยนตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังทำเพื่อให้ผู้เล่นพร้อมสำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกมันต้องอาศัยความสมดุลและเราต้องมีความฉลาดในสิ่งที่เราทำเราต้องพร้อมสำหรับวันพฤหัสบดีในสัปดาห์หน้าด้วยตัวผู้เล่นที่ฟิตและสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำสัมภาษณ์ของอังเกนนะครับตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บของสเปอร์ก็มีซอนทองมินกับทางราดูดากุชินสองคนเท่านั้นเองนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับสเปอร์กับลิเวอร์พูลเคยเจอกันมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกนัดนะครับลิเวอร์พูลชนะเก้าสิบสองเสมอกันสี่สิบสี่นะครับสเปอร์ชนะไปห้าสิบนะครับห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะสามแพ้สอง ห้านัดหลังสุดของสเปอร์นะครับชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของลิเวอร์พูลเล่นในบ้านชนะสามแพ้สองนะครับส่วนห้านัดหลังสุดของสเปอร์นะครับเวลาเป็นทีมเยือนก็ชนะได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดด้วยกันนะครับ ล่าสุดเจอกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะในคาราบาวคัพไป สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็สเปอร์ชนะในคาราบาวคัพไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านของลิเวอร์พูลอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม ประตูต่อนัดนะครับส่วนสเปอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยการเสียประตูลิเวอร์พูลเล่นในบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประตูต่อนัดสเปอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด ประตูต่อนัดเวลาเป็นทีมเยือนนะครับนักเตะที่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลมากสุดนะครับโมซาลาห์ยี่สิบเจ็ด ประตูส่วนสเปอร์เป็นแบรนดอนจอห์นสันที่ สิบเอ็ด ประตู หลังจากจบแมตช์นี้นะครับแมตช์ต่อไปลิเวอร์พูลจะไปเยือนเชลซีนะครับในส่วนของสเปอร์เนี่ยจะเปิดบ้านรับโบโดกลิมนะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับนี่ก็เอาใจช่วยสเปอร์ให้ด้วยนะสำหรับถ้วยนี้นะครับแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยแม่อันนี้มันก็ไม่น่าจะทำอันดับได้มากกว่านี้แล้วนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลนะครับเป็นโมซาลาห์นะครับ สามสิบสาม นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ประตู สิบแปด แอสซิสต์นะครับ แล้วก็ทุกรายการรวมกัน สี่สิบเจ็ด นัดนะครับ สามสิบสอง ประตู ยี่สิบสาม แอสซิสต์นะครับ แล้วตอนนี้กำลังลุ้นนะครับทำสถิตินะครับ เป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเยอะที่สุด แล้วก็แอสซิสต์เยอะที่สุดตลอดกาลด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ ถ้ามีสัก สองสาม แอสซิสต์เนี่ยก็จะแซงเธียร์รี่ อองรีในนะครับสถิติตรงนี้นะครับ ส่วนการยิงประตูเนี่ยต้องมาดูกันว่าแมตช์ที่เหลือซาร่าจะทำได้ไหมนะครับ ในส่วนของดาวซัลโวยุโรปก็ยังนำอยู่นะครับ และแอสซิสต์รวมนะครับของลีกยุโรปซาร่าก็ยังนำอยู่ด้วยนะครับก็ลุ้นบัลลงดอร์เล็กๆนะ ถ้าเกิดว่าอย่างน้อยๆจบฤดูกาลนะครับซาร่าทำสถิติได้เพิ่มขึ้นก็มีโอกาสลุ้นบัลลงดอร์ด้วยนะครับ ในส่วนของทางทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็น่าจะไปโฟกัสกันที่โดมินิกโซลันกี้นะครับที่หายจากอาการบาดเจ็บนี่ก็เด็กเก่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับตอนนี้โซลันกี้นะครับเล่นให้กับทางสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ยี่สิบสี่ นัดนะครับยิงไป เจ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่โอ้ซื้อมาแล้วคุ้มค่าตัวนะแต่ดันมีอาการบาดเจ็บไปช่วงหนึ่งนะครับไม่งั้นสเปอร์เนี่ยอาจจะผลิตสกอร์ได้เยอะกว่านี้ก็เป็นได้นะครับก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับโซลันกี้นะครับ ไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งลิเวอร์พูลก่อนกันละกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีห่วงอะไรละนะครับก็เหลือแค่ว่าเล่นให้จบตามโปรแกรมและคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นนะครับจะอยู่ที่แมตช์ไหนนะครับแมตช์นี้เลยไหมถ้าชนะสเปอร์ยังไงก็แชมป์นะครับแต่ก็มีความกดดันเล็กๆนะว่าแหมมันจะเอาแมตช์นี้ไหมหรือต้องไปเยือนเชลซีก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมีเจออาร์เซนอลด้วยนะครับในแมตช์ที่ สามสิบหก ถ้าอยากให้นะครับจบเร็วก็แมตช์นี้แหละนะครับตัวผู้เล่นนะครับอยู่กันเกือบครบนะครับก็จะมีแค่โจโกเมสกับเทอร์มอร์ตันที่ลงไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของหน้าเป้านะที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาใครลงเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ใช้ดาวินนูเยสเลยนะครับเดียโกโจตาก็ฟอร์มตกลงไปนะครับลงเป็นตัวจริงยิงไม่ค่อยได้นะครับสำรองก็ยิงได้บ้างยิงยิงได้บ้างหรือบางแมตช์ก็ไม่ยิงเลยนะเอออันนี้ก็นะครับดูเหมือนเจ็บบ่อยนะครับสำหรับดิโกโจต้านะครับก็หนักใจแทนอันเดอร์สล็อตในส่วนของตำแหน่งหน้าเป้านะฤดูกาลหน้ามีเสริมแน่นอนนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับเป็นซอนเบเกอร์แบ็คขวานะครับใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นทางแอนดรูโรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับฟิกิฟันไดกับอิบราฮิมโกนาเต้นะครับมิดฟิลด์สามคนโดมินิกสบอตไลน์นะครับและกาเฟนแบกแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับข้างหน้าสามคนทางขวาเป็นโมซาลานะครับหน้าเป้าเนี่ยนะครับคาดหมายว่าจะใช้ดิโกโจต้านะครับทางซ้ายเป็นหลุยดีอาร์ตนะครับ ไปกันทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับโอ้โหสเปอร์เนี่ยอย่างที่อังเก้ให้สัมภาษณ์ไปนะครับหลังจบแมตช์ที่แพ้ฟอเรสต์ไป หนึ่งสอง นะครับคือเขาต้องเตรียมตัวผู้เล่นไว้เล่นในศึกยูโรปาลีกมากกว่าเพราะฉะนั้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแทบจะทิ้งเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับใส่ตัวสำรองลงยับยับแน่นอนนะครับจะมาในระบบเดิมนะครับนั่นก็คือ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นแอนโทนีคิสกี้นะครับที่ได้ลงแทนนะเพราะว่าวิคาริโอโดนใบแดงนัดที่แล้วนะครับแบ็คขวานะครับน่าจะใช้เป็นอาชิเกนะครับแบ็คซ้ายเป็นเจสเปนนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับใช้เบเดวิสนะครับอยู่คู่กับเควินดันโซนะครับมิดฟิลด์สามคนนะครับน่าจะเน้นเกมรับนะครับอีบิซูมาเรโกเบทันคูนะครับแล้วก็เปเป้มาตาซานั่นเองนะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวานะใช้ทางขวาใช้วิลสันโอเดเบิร์กนะครับทางซ้ายมาติสเตลนะครับหน้าเป้าใช้โดมินิกโซลันกี้นะครับทัศนะนันนี้นะครับยังไงเนี่ยลิเวอร์พูลต้องชนะอยู่แล้วเล่นในบ้านนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองเม็ดแน่นอนนะครับอยู่ที่สเปอร์เนี่ยจะมายิงคืนได้หรือไม่นะครับแต่ตามสถิติเล่นที่นี่นะครับสเปอร์ไม่ค่อยจะพบเจอกับชัยชนะสักเท่าไหร่แล้วยิ่งเป็นแมตช์แบบนี้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตทายผลนะครับลิเวอร์พูลจะชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ในแมตช์นี้นะครับดีใจล่วงหน้าได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับนะครับนอกจากนั้นนะครับมีข่าวเกี่ยวกับการทัวร์เอเชียนะครับซึ่งทางเพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทัวร์แน่นอนนะครับในการไปดูลิเวอร์พูลที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ไปดูลิเวอร์พูลที่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับอยากไปในราคาไม่แพงนะครับมีทัวร์จัดเตรียมให้ได้ดูบอลแน่นอนเนี่ยติดตามเพจไปดูบอลได้ไว้ก่อนได้เลยนะครับที่ ไลน์ at gotostadium หรือไปที่ Facebook เพจไปดูบอลได้เลยนะครับความนอกจากนั้นนะครับตอนนี้อาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดใครตามข่าวอยู่นะมี ทัวร์นะครับ pre-season ที่สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะครับซึ่งทางเพจไปดูบอลเนี่ยเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ด้วยนะเออสำหรับใครที่นะครับสนใจนะครับราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะไปกับเราไปกับไปดูบอลนะครับสนุกแน่นอนนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไลน์ at gotostadium หรือว่า ค้นหาเพจไปดูบอลบน Facebook ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาลาห์เทรนต์แล้วก็ฟานไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ at gotostadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ